จำนวนเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ไหลเข้าสู่ตลาดของชิบะภายในระยะเวลาเพียงไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากที่ Robinhood ได้ list เหรียญชิบะบนกระดานเทรดจนเป็นเหตุทำให้เกิดเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก และอาจทำให้คนเหล่านี้ร่ำรวยมากขึ้นไปอีกหลายเท่า เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyena รายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลก cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แลกเปลี่ยนความรู้และแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์คำว่าชอบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเหรียญสุนัขพุ่งขึ้นจาก สิบสองจุดห้าห้า เป็น สิบสามจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์ในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง โดยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ในมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาของตลาดตามรายงานของ Coin Market Cap ปัจจุบันราคาของโทเค็นชิบะเพิ่มขึ้นแล้ว สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาของการพัฒนาซึ่งแซงหน้า cryptocurrency ชั้นนำที่เหลือ แม้ว่าจะมีกิจกรรมทางการตลาดที่ไม่สดใสในช่วงที่ผ่านมา อันที่จริงแล้วแอปการลงทุนที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่นได้ทำการ list เหรียญชิบะในขณะที่สกุลเงินมีมปรากฏบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัทโดยทางบริษัทได้ประกาศการเพิ่มสกุลเงินใหม่บนบัญชี Twitter ตามตัวติดตามข้อมูลบล็อกเชน Whale Stake รายงานการซื้อชิบะขนาดใหญ่ สาม รายการ ธุรกรรม สอง รายการที่รายงานคือธุรกรรมของวาฬอีเธเรียมที่ใหญ่ที่สุดที่มีชื่อว่า Rice ได้ซื้อชิบะเก็บสะสมไว้ในพอร์ตมีมูลค่าสูงถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์มูลค่าโดยรวมของการทำธุรกรรม สอง ครั้งมีมูลค่ารวมแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ธุรกรรมครั้งที่สองมีมูลค่า หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ วาฬอีเธเรียมอีกตัวที่มีชื่อว่าบอมได้ซื้อ shiba inu จำนวนน้อยกว่าในการทำธุรกรรมครั้งเดียวมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ และในปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu ซื้อขายกันอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เกิดสัญญาณทางเทคนิคในการซื้อที่สำคัญที่ ซี ดี ซี Action Zone และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ